อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ พรีวิว The Match นะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบหก นะครับขออภัยคลิปช้าเอ่อเดือนนี้ผมขออภัยไปไม่รู้กี่ครั้งนะครับผ่านมาเจ็ดวันแต่ว่าเสียงดูดีขึ้นไหมโอ้โหนอนเต็มอิ่มเลยคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานช่วงอ่าไทยแลนด์ลีกจบอะคู่โคราชกับคู่เมืองกาญจบอะผมก็นอนเลยกินยาแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาวันนี้เนี่ย สิบโมงครึ่งนะครับก็มาฟังพรีวิวนะครับเกมการแข่งขันในประเภททีมหญิงนะครับเกม matchday สุดท้ายของสัปดาห์ที่สี่นะครับ สิบห้านาฬิกาครับ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับมขอนแก่นขอนแก่นสตาร์นะครับจะลงสนามพบกับสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคนะครับ ซึ่ง ว่ากันว่านะครับเกมการแข่งขันในคู่นี้เนี่ยมีผลมากๆในการตัดสินแชมป์เลกแรกนะครับเนื่องจากก่อนลงสนามในเกมคู่นี้เนี่ยเมื่อวานนครราชสีมาเนี่ยก็เก็บชัยชนะนัดที่หกของฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จบเลกแรกขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงก่อนในเวลานี้นะครับเป็นการชั่วคราวส่วนขอนแก่นกับสุพรีมนัดนี้เนี่ยจะลงเล่นกันเป็นเกม matchday ที่หกโดยที่ทั้งสองทีมยังเหลือเกมในสัปดาห์สุดท้ายอีกคนละเกมนะครับก็ถ้าเกิดว่าโคราชแพ้เนี่ยนั่นเอาขออภัยก็ถ้าเกิดว่าสมมติขอนแก่นแพ้เนี่ยก็จะไม่เหลือทีมไร้พ่ายของทีมหญิงในเลกแรกแล้วนะครับไปดูความพร้อมครับคุณผู้ชมครับขอนแก่นสตาร์ครับลูกทีมของทางโค้ชต๋องปราการคุ้มสะดวกนะครับก่อนเล่นในนัดนี้เนี่ยพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับแข่งห้าชนะห้ามีสิบห้าคะแนน สามศูนย์ ทุกนัดเรียกได้ว่าฟอร์มมหันตภัยมากนะครับเก็บ clean set มาทุกเกมยังไม่เคยเสียเซตให้ใครเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็มีเกมใหญ่ที่เอาชนะทางนครราชสีมาไปสามต่อศูนย์เซตนะฮะส่วนที่เหลือก็เป็นการเจอกับทีมในบรรดากลุ่มที่กลางๆแล้วก็ในโซนท้ายตารางนะครับก็เลยทำให้ทางขอนแก่นเนี่ยถือว่าร้อนแรงมากๆในฤดูกาลนี้นะครับ สภาพความพร้อมครับล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็คงจะได้สองนักกีฬาที่ไปช่วยทีมสาวไทยในศึกไทเกอร์คัพที่เนปาลกลับมาแน่นอนแล้วนะครับทั้งทางซาเวต้าลือภูเขียวในตำแหน่งมือเซตนะฮะแล้วก็พัทยาจวงจันทร์ในตำแหน่งหัวเสาที่เรายังจะแทบไม่เห็นเลยนะครับในในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยก็ไปช่วยทีมของโค้ชสายใหม่เล่นในศึกไทเกอร์คัพที่เนปาลเพิ่งจะกลับมาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับที่เหลือยังพร้อมหน้าพร้อมตากันที่จะลงสนามนะครับก็นำมาโดยผู้เล่นมือเซตอย่างน้องเบสพัฒนาทิพย์แสงตระกูลนะครับผู้เล่นหัวเสาอย่างทางสุธินาภาสังกนิกาทีประโชติดารินเป็นสุวรรณนะครับตัวซับดีๆอย่างอานงสายศรีน้องปุยกัลยาณีกิ่งเกตผู้เล่นบีหลังอย่างทางอภิญญาปฏิบัติทองปีนี้ก็เป็นอีกปีที่ดีของทางน้องอุ้มนะครับเริ่มที่จะยึดตัวจริงได้ยาวๆแล้วนะครับก็ยังมีทางน้องไนท์โสภาซูสุขด้วยที่จะเป็นคอยเป็นตัว standby นะครับผู้เล่นบอลเร็วน้องยุ้ยชิตะวันกำลังมากน้องแอปผาไทยรัตน์จารัตนะครับน้อง พี่อ๋อมอนงพรพรหมรัตน์หรือว่าจะเป็นทาง น้องพลอยสุภัตตาแก้วปัญญาก็อยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับตัวอิสระ พี่มีกาญจนรัตน์ชัยศรีนะครับแล้วก็น้องติ้งม่องพิมพ์ตะวันทองยศนั่นก็เป็นสควอตผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ อาจจะไม่ได้มีระดับแบบซูเปอร์สตาร์เกรด A มากนักแต่ว่าพอเกรด B บวกกันหลายคนมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็มันก็หล่อหลอมทีมให้ออกมาอยู่ใน balance ที่ดีได้นะครับคือทุกคนสามารถลงมาแทนกันได้หมดไม่ว่าใครจะถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลัง down หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังหลุดเนี่ยนะครับมีตัวพร้อมเข้ามาทดแทนทั้งหมดนะครับรูปแบบการเล่นของขอนแก่นที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็จริงๆก็ถือว่าหลากหลายมากๆออกสั้นก็ได้เกมบล็อกก็ดีนะครับแล้วก็ออกบอลโครงสร้างก็ก็ไม่ได้แย่นะครับอาจจะไม่ได้ถือว่าตีหนักหน่วงอะไรแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มนักกีฬาที่เล่นกับบล็อกได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสุทธินาไม่ว่าจะเป็นกันนิกานะครับหรือว่าน้องอุ้มเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ตีขาดที่สุดในทีมก็ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าในการเจอกับสุพรีมวันนี้เนี่ยเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับตัดมาที่ทางสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคบ้างลูกทีมของทางโค้ชกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับกุนซือ ผู้ที่พาสุพรีมทิพยชลบุรีเทคเนี่ยคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะก็นัดนี้เนี่ยนะครับเท่าที่เช็คข่าวมานะครับจากหน้าแฟนเพจของเขาเนี่ยนะครับก็จะได้ทางปลื้มจิตถิ่นขาวกับน้องบีมกาญจนาศรีสายแก้วเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บนะครับปลื้มจิตเนี่ยหายไปเกมหนึ่งในเกมกับกาญจนบุรีส่วนน้องบีมกาญจนาเนี่ยหายไปสองเกมในเกมกับฮารุดอทและกาญจนบุรีวันนี้เนี่ยมีโอกาสกลับมาลงลงสนามทั้งหมดนะครับแต่ต้องดูว่าจะสตาร์ทในตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงหรือว่าผู้เล่นตัวสำรองจากข้างสนามก็ต้องไปลุ้นเอาหน้างานเอาแต่ว่ากลับมาซ้อมกันได้หมดแล้วนะครับส่วนที่ยังไม่อยู่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักกีฬาเยาวชนนะครับแต่นั้นนี้จะมีน้องเปียโนณัฐริกาวสารอีกคนหนึ่งที่ไป ร่วมทีมอยุธยาแล้วนะครับที่จะเล่นในส่วนของกีฬานักเรียนนักศึกษาเล่นวันเดียวกันนะครับน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลอันนี้ก็ยังไม่อยู่นะครับน้อง จอยซันฟานีแขวงไดเอ็มนะครับ น้อง บุญอักษรมณีโพสีดีเนี่ยเหล่านี้เนี่ยนะครับก็น้องกาฟิลนัทนิชาแซ่เล้าเหล่านี้เนี่ยก็ ก็อาจจะยังไม่อยู่ทั้งหมดแต่น้องกาฟิลเนี่ยจริงๆเขาเขาเสร็จภารกิจในกีฬานักเรียนนักศึกษาไปแล้วนะครับเพราะว่าสุโขทัยเนี่ยเขาตกรอบไปแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเรียกกลับมาช่วยนัดนี้เลยหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆทีมเขาก็วิ่งไปวิ่งมากันนะครับบุรีรัมย์กับนครราชสีมานะครับแต่ว่ามือเซตเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ถึงขั้นจำเป็นต้องเรียกทางน้องกาฟิลเข้ามาเพราะว่ามันก็ยังมีทาง น้องเนยกนกพรแสงทองกับกุลภาเปี่ยมพงสารที่ร่างกายก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับที่เหลือเนี่ยในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นหน้าที่ของน้องเฟิร์นวริษาศรีทาเลิศกับทางน้องดาวกติกาแก้วพินนะฮะโดยที่มีน้องไอซ์ขวัญนภัสนวลวันกับน้องทอฝันนุชนาถหอมพิทักษ์ได้เป็นตัวซับบีหลังก็ผมยังเชื่อว่าจะเป็นน้องน้องน้องหนิงวรัญญาศรีละอองสตาร์ทไปก่อนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ลงมาเล่นเป็นตัวจริงสองนัดในผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าได้น้องบีมกลับมาซับเนี่ยก็สามารถซับกันได้นะครับโดยที่มีบอลเร็วเป็นทางปลื้มจิตถิ่นขาวกับทางน้องโบไกรรัตน์ขุนเมืองแล้วก็ตัวซับก็จะเป็น น้องเมย์ธีรวรรณแสงอบนะครับอืมก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของ กลุ่มบรรดาผู้เล่นของทาง สุพรีมทิพยชลบุรีเทคแล้วก็ตัวรับอิสระก็จะเป็นเอสุภัตตาไพโรจน์กับทางน้องเนยณัฐมนต์เหลืองวัฒนวิไลโดยที่ก็เป็นไปได้ที่อาจจะเอาน้องอิงนิชกรวันศุกร์นะครับเข้าไปเล่นเป็นผู้เล่น หัวเสาคอยรับเสิร์ฟเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือความพร้อมของทางสุพรีมทิพยชลบุรี อี เทค นะครับคู่นี้เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอ้โหเจอกันเป็นซีรีส์เลยนะครับจริงๆเขาเจอกันบ่อยมากถ้าย้อนไปเนี่ยเจอกันตั้งแต่รายการอยุธยาอินวิเทชั่นไม่แน่ใจว่าถ้วยกอเจอไหมนะครับแต่ถ้วยกอปีนี้เจอกันเป็นถ้วยกอถ้วยกอปีหก หกแปดเจอกันไปแล้วไม่แน่ใจว่าถ้วยกอหกเจ็ดเจอกันไหมเอาเป็นว่าในลีกแล้วกันในลีกเนี่ยนะครับเลขหนึ่งเลขสองเนี่ยสุพรีมเก็บ สามศูนย์ ได้สองนัดนะครับ รอบ Final Four นะครับสุพรีมก็สามารถที่จะเก็บขอนแก่นได้ สามศูนย์ กระทั่งขอนแก่นเนี่ยหลุดนครราชสีมาเข้ามาชิงกับสุพรีมนัดชิงชนะเลิศก็ยังเป็นสุพรีมที่เก็บขอนแก่นได้สามต่อศูนย์เซตเรียกได้ว่าฤดูกาลที่แล้วเจอกันสี่นัดขอนแก่นเนี่ยก้อมแก้มสุพรีมไม่ได้เลยนะครับแม้กระทั่งในรอบชิงชนะเลิศนะฮะก็ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันแหละว่าว่าในเกมนี้เนี่ย ทางขอนแก่นสตาร์เนี่ยจะสามารถที่จะยกระดับเกมเพื่อที่จะขึ้นมาสู้กับทางสุพรีมได้ดีขนาดไหนนะครับมันก็คงจะเป็นโอกาส ในไม่กี่ครั้งนะครับที่ทางขอนแก่นเนี่ยจะมีโอกาสจบแชมป์เลกแรกแบบสวยๆเพราะว่าหลังจากเกมนี้ไปเนี่ยพวกเขาจะต้องเจอกับทางฮารุดอทชลบุรีราชมงคลธัญบุรี วี ซี ในสัปดาห์สุดท้ายนะครับซึ่งถ้าเขาผ่านสุพรีมไปได้เนี่ยการเก็บฮารุดอทชลบุรีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินตัวนักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามุ่งมั่นกันทั้งคู่นะครับเกมน่าจะสนุกแล้วน่าจะไม่ใช่เกมที่ขาดแบบเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ที่สู้กันไม่ได้นะครับเพราะว่าขอนแก่นเนี่ยมาด้วยความมั่นใจจริงๆนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาเล่นงานทีมคู่แข่งเรียกได้ว่าราบคาบมาทุกเกมนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะลากไปถึงสี่เซตนะครับหรือห้าเซตก็ได้นะครับขอนแก่นเองเนี่ยถ้าจะชนะก็คงจะไม่ใช่การชนะ สามศูนย์ แล้วแหละเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าสุพรีมเป็นทีมที่ค่อนข้างครบนะครับบอลเร็วก็ดีนะครับผู้เล่นโครงสร้างก็ค่อนข้างดีเกมรับแดนหลังก็เหนียวแต่ขอนแก่นก็ต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้พวกเขาก็มาเหนียวนะครับโซน defense แดนหลังเนี่ยช่วยงานกันดีมากบอลเร็วก็ทั้งออกคะแนนทั้งขึ้นบล็อกนะครับแล้วก็จะเป็นรองนิดนึงก็ตรงที่บอลโครงสร้างเนี่ยไม่ได้หนักเท่าสุพรีมแต่ผมเชื่อว่าถ้ามือเซตดึงบล็อกให้ได้เหลือบล็อกเดี่ยวบอลสั้นทำงานได้ดีได้ตีแบบโล่งๆเนี่ยประสิทธิภาพไม่ต่างนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้คาดเดาผลการแข่งขันยากมากแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ผมยังขออนุญาตมองในเรื่องของความต่อเนื่องของขอนแก่นแล้วกันที่มันยังหาจุดที่เป็นจุดบกพร่องไม่เจอเลยในฤดูกาลนี้เนี่ยในช่วงที่เล่นมาเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะเดินหน้าเก็บชัยชนะนัดที่หกของฤดูกาลนะครับแต่จะไม่ใช่การชนะแบบ clean set แล้วอาจจะชนะสามต่อหนึ่งเซตหรือสามต่อสองเซตยังมองว่าขอนแก่นมีโอกาสชนะมากกว่าส่วนสุพรีมเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับเขาพวกเขาจริงๆแล้วก่อนลงสนามเนี่ยเชื่อว่าผู้เชี่ยวชาญน่าจะให้เป็นต่อด้วยแต่กับผมกับมองต่างผมกับมองที่ความต่อเนื่องนะครับมองว่าสุพรีมเองเนี่ยยังยังมีจุดเล็กน้อยที่ที่มันยังยังไม่สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะการออกคะแนนจากบีหลังที่มันมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่หรือว่าบอลอ่าบอลเร็วปีนี้นะที่ผมก็ดูเหมือนว่าปื้มจิตถิ่นขาวจะช้าลงไปนิดเดียวนิดเดียวนะครับไม่แต่ว่าที่เหลือก็ยังถือว่าโอเคนะครับแล้วก็บอลบอลหัวเสาเนี่ยยังถือว่าน้องเฟิร์นวิศราเนี่ยยังไม่ได้อ่าเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นผมเชื่อในองค์ประกอบรวมของขอนแก่นน่าจะมีโอกาสเก็บชัยชนะได้แบบฉิวเฉียดนะครับแล้วจะคว้าชัยชนะหกนัดรวดมีโอกาสคว้าแชมป์เลกแรกค่อนข้างสูงครับก็ไปเจอกันนะครับคู่นี้ สิบห้านาฬิกาวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชจังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งเกมคุณภาพที่คุณไม่ควรจะพลาดมีถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ